กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองค่ะของรายการเจาะเกาะติดนะคะ วันนี้เราจะมาส่องในเรื่องของภูมิทัศน์ของกรุงเทพมหานครกันบ้าง เชื่อไหมคะคุณผู้ชมว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยมีขยะต่อวันถึง เก้าพันเจ็ดร้อย ตันกันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมหาศาลมากๆเลยนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือว่าขยะจำนวนมากมายเหล่านี้สามารถกำจัดได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองค่ะ เหตุผลก็คือว่ามันเยอะมากๆ และวิธีการต่างๆเนี่ยก็หลากหลายกันไป แต่ว่าล่าสุดปัญหานี้นะคะก็กำลังจะถูกแก้ไขเพื่อให้พี่น้องที่มีภูมิทัศน์ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่ล้อมไปด้วยบ่อขยะเนี่ยจะได้มีความเดือดร้อนน้อยลง ทั้งในแง่ของเชื้อโรคสุขภาพแล้วก็กลิ่นนะคะ ทางกรุงเทพมหานครกำลังจะมีการนำโครงการเอาเตาเผาขยะแบบใหม่นำมาใช้เผาขยะ ซึ่งเชื่อว่าจะเผาได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ติดตามรายงานจากคุณชัยฤทธิ์สนวาทีค่ะ
ประชากรกรุงเทพร่วม สิบ ล้านคนสร้างปริมาณขยะไม่ต่ำกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย ตันต่อวัน เฉลี่ยต่อคนทิ้งขยะ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมต่อวัน กรุงเทพมหานครหรือกทมต้องใช้รถขนขยะขนาดใหญ่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คัน เพื่อนำขยะไปกำจัด ตามข้อมูลที่มีอยู่พบว่ากทมต้องเสียค่าใช้จ่ายในการฝังกลบขยะเฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน และค่าเก็บขนอีก หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาทต่อตัน คิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดคร่าวๆราว สิบห้า ล้านบาทต่อวัน กระบวนการจัดเก็บขยะมูลฝอยของกทมที่มีอยู่เดิม ไม่เพียงพอต่อการรองรับปริมาณขยะที่มีจำนวนมหาศาล ยังไม่รวมถึงปริมาณขยะที่จะเพิ่มมากขึ้นตามสภาพเมืองที่เจริญในอนาคต ปริมาณขยะที่เยอะจนไม่สามารถกำจัดได้ทัน ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนและสภาพแวดล้อม
นโยบายของกรุงเทพมหานครในเรื่องของการกำจัดขยะเนี่ยนะครับ ปัจจุบันผู้บริหารกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีนโยบายที่จะ นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ในการจัดการปัญหาขยะของกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อเป็นการลดพื้นที่ในการฝังกลบมูลฝอย ลด ปริมาณขยะที่จะนำไปฝังกลบในต่างจังหวัดนะครับ โดยสามารถหาเทคโนโลยีที่ จะมากำจัดขยะโดยการพึ่งพาตนเองในกรุงเทพมหานคร ก็เลย ได้ ได้มีนโยบายที่จะดำเนินการกำจัดมูลฝอยโดยการใช้ระบบเตาเผามูลฝอยนะครับ ที่ศูนย์กำจัดฝอยหนองแขมโดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนนะครับ
จากแนวโน้มการขยายตัวของเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีผลต่อปริมาณขยะที่เพิ่มสูงขึ้นมากไปด้วย การกำจัดขยะแบบเตาเผาพลังงานความร้อนสูง พร้อมผลิตกระแสไฟฟ้า จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ถูกนำมาใช้
การใช้งานเป็นการเผาไหม้ในที่ปิดนะครับในในเตาเผาขยะซึ่งมีการควบคุมปริมาณ ของขยะเองนะครับกับอากาศเองนะครับแล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิให้สูงเพื่อทำลายมวลทำลายปริมาตรมีการใช้งานกันแพร่หลายกันมากกว่าร้อยปีแล้วนะครับแล้วก็ประโยชน์ของการใช้งานเตาเผาขยะก็คือการสามารถที่จะลดมวลกับปริมาตรของขยะลงได้มากในเวลาอันสั้นเพียงแค่สามชั่วโมงนะครับก็สามารถที่จะทำลายมวลกับพลังงานกลับมาใช้ประโยชน์ได้ และก็สามารถที่จะตั้งเตาเผาขยะเนี่ยใกล้กับแหล่งกำเนิดนะครับไม่จำเป็นต้องขนขยะออกไปไกล
สำหรับเตาพลังงานความร้อนสูง ทั่วโลกใช้มาแล้วกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปี มีประเทศที่ใช้เตาเผาร้อยละแปดสิบพิสูจน์ได้ว่าเตาเผาที่ควบคุมอุณหภูมิอยู่ สามร้อย องศา แก๊สมีพิษบางชนิดที่มีผลต่อชั้นบรรยากาศจะถูกทำลาย จึงไม่มีมลภาวะในสิ่งแวดล้อม
เตาเผาขยะปัจจุบันก็ใช้กันทั่วโลกไม่ต่ำกว่าหลายพันเตา เฉพาะในยุโรปก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าโรงงาน และญี่ปุ่นก็มีอยู่สี่ห้าร้อยโรงงาน เช่นประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็ใช้เทคโนโลยีนี้ เพราะว่าเมืองพัฒนาออกไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราหาที่ฝังกลบเพิ่มมากขึ้น ก็ลำบาก เพราะว่าทางก็ไกลขึ้น ต้องเสียค่าขนถ่ายอีกมากขึ้น แต่เตาเผาขยะสามารถตั้งอยู่ในเขตเมืองอยู่กับชุมชนได้ เพราะว่ามีระบบป้องกันมลภาวะค่อนข้างจะสูงมาก เพราะว่าเป็นระบบปิดทั้งหมด
โครงการกำจัดขยะมูลฝอยแบบเตาเผาพลังงานความร้อนสูงพร้อมผลิตกระแสไฟฟ้าที่ศูนย์กำจัดขยะหนองแขมของกทม ปัจจุบันก่อสร้างไปแล้วเสร็จกว่าร้อยละห้าสิบ เมื่อเตาเผานี้เริ่มเดินเครื่อง โครงการนี้จะกลายเป็นต้นแบบของการกำจัดขยะแบบเตาเผาของเมืองใหญ่ในประเทศไทย ชัยฤทธิ์ สนวาที รายงาน
ถ้าโครงการบ่อขยะเตาเผาแบบใหม่นะคะของกรุงเทพมหานครประสบความสำเร็จ ก็จะสามารถคืนพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะเนี่ยให้กับคนกรุงเทพอีก สิบ ล้านคนนะคะ ใช้ฟอกปอดได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แค่ฟังแล้วพวกเราก็รู้สึกมีความหวังแล้วล่ะค่ะ พักกันสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจาะเกาะติดค่ะ ทิศเป้ตะลุยทั่วไทย พาไปจังหวัดสระแก้ว ดูห้างสรรพสินค้าเคลื่อนที่ที่มีสินค้าทุกอย่าง
สินเชื่อธนชาต เอส เอ็ม อี Up จากธนาคารธนชาต แฮปปี้บนดี